จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชาการพัฒนาองค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และเครือข่าย ภายในบทเรียนนี้มีการยกตัวอย่างกรณีศึกษาที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นกรณีศึกษาการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ด้านการผลิต ของวิสาหกิจชุมชน พัฒนาผลิตภัณฑ์ พืชผักสมุนไพร และผลไม้ของจังหวัดลำพูน และกรณีศึกษาเครือข่าย วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดอำนาจเจริญ ทำให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าการรวมกลุ่มไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม การพัฒนากลุ่มให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งสำคัญ เป็นกระบวนการส่งเสริมการสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืน ให้กับกลุ่มเกษตรกรและชุมชน โดยเน้นการพัฒนาโครงสร้าง การบริหารจัดการ การพัฒนาศักยภาพสมาชิก เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของชุมชน และสร้างรายได้ที่มั่นคง นักส่งเสริมการเกษตรจึงมีบทบาทในการเป็นตัวกลาง เชื่อมโยงความรู้ เทคโนโลยี และทรัพยากรต่างๆ เข้าสู่กลุ่มเกษตรกร โดยต้องส่งเสริมสนับสนุน ให้กลุ่มได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดเป้าหมายการพัฒนากลุ่มที่ชัดเจน ส่งเสริมให้สมาชิกเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เช่นการค้นหาปัญหาของกลุ่ม ร่วมกันวางแผนการดำเนินกิจการ มีการประเมินและวิเคราะห์สถานการณ์หรือผลการดำเนินงานของกลุ่ม เพื่อให้ทราบจุดอ่อนหรือจุดแข็งของกลุ่ม และสามารถนำไปพัฒนากลุ่มให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญจะต้องส่งเสริมและพัฒนาให้องค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และเครือข่าย สามารถพึ่งพาตนเอง ทั้งด้านเทคโนโลยี เศรษฐกิจ ทรัพยากร จิตใจ และสังคม ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในการพัฒนาค่ะ ในท้ายที่สุดนี้ คณะทำงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่ผู้เรียนทุกท่านได้รับ จะเป็นประโยชน์และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตร เกิดเป็นความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร องค์กรเกษตรกรและชุมชน ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการพัฒนางาน และก้าวไปสู่ความสำเร็จร่วมกันในอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะ